สวัสดีครับทุกผู้ชม ย้ายหันมาดูแนวรบบริเวณภูมิภาคอินโดแปซิฟิกกันบ้างครับ โดยชาติยุโรปและสหรัฐอเมริการวมถึงญี่ปุ่นได้ให้ความสำคัญมากครับ กับการอ้างสิทธิดินแดนในทะเลจีนใต้ หรือที่เรียกกันครับว่าเส้นปะเก้าเส้น หน้า dash line ที่ครอบคลุมถึงเวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย บรูไน และไต้หวัน ต่างก็อ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ดังกล่าวเช่นกัน ซึ่งนอกจากสหรัฐอเมริกาและชาติยุโรปจะเริ่มกดดันจีนด้วยมาตรการทางภาษี เพื่อทำสงครามเศรษฐกิจกันท่ามกลางวิกฤตการณ์เศรษฐกิจของจีนแล้ว พวกเขายังแสดงออกด้วยการส่งกำลังรบขนาดใหญ่ไปเบ่งกล้าม แสดงอำนาจใกล้บริเวณน่านน้ำที่จีนอ้างสิทธิ์ดังกล่าวอีกด้วย โดยเมื่อวันที่ แปดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้มีการซ้อมรบของ สาม กองเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทะเลฟิลิปปินส์ผ่านการซ้อมรบที่ชื่อ Pacific Stellar สองพันยี่สิบห้า นำโดยกองเรือบรรทุกเครื่องบิน เอฟ เอส Charles de Gaulle จากฝรั่งเศส กองเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Carl Vinson จากสหรัฐอเมริกา และกองเรือพิฆาตบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ เจ เอส คากา ซึ่งเรือพิฆาตบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ดังกล่าว เพิ่งได้รับการอัปเกรดให้สามารถลงจอดได้ของเครื่องบินรบแบบ เอฟ สามสิบห้า บี ซึ่งการซ้อมรบขนาดใหญ่ดังกล่าว ปกติมหาอำนาจมักทำกันเพื่อเป็นข้อความบอกไปถึงจีนครับว่า พวกเขาพร้อมปกป้องฟิลิปปินส์ในขณะที่นโยบายของเฟอร์ดินานด์ มาโกสจูเนียร์คือการเข้าหาชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา โดยมาโกสจูเนียร์เปลี่ยนนโยบายเข้าหาจีนของโรดริโอ ดูเตอร์เต้ ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์คนก่อนอย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้ การที่มีสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นเข้ามาหาให้การสนับสนุนฟิลิปปินส์แอดมินมองว่า พวกเขามองถึงเสถียรภาพความมั่นคงในภูมิภาค จากทั้งจีนเกาหลีเหนือ และรัสเซีย โดยเฉพาะญี่ปุ่นมีปัญหากับรัสเซียเรื่องหมู่เกาะคูริลทางตอนเหนือ มีข้อพิพาทหมู่เกาะเซนกากุกับจีน เกาะโอกิโนโทริซิมะ เกาะปะการังในทะเลฟิลิปปินส์และหมู่เกาะเลียนคอร์ดล็อกในทะเลญี่ปุ่น แน่นอนครับว่า ญี่ปุ่นต้องการปราบความห้าวของจีนที่จะมีอิทธิพลในภูมิภาคลง ในขณะที่รัสเซียยังติดหล่มสงครามในยูเครนอยู่ ซึ่งจากสถานการณ์ในภูมิภาค หลายชาติจึงยังไม่อยากที่จะให้ปูตินวางศึกในยูเครนครับ เพราะการโฟกัสไปที่ยูเครนของรัสเซียจะทำให้จีนไม่กล้าที่จะรุกรานไต้หวัน และไม่กล้าหืออือกับฟิลิปปินส์นัก ในขณะที่เกาะคูริลของญี่ปุ่นทางตอนบนของประเทศก็ยังจะปลอดภัยต่อไป อย่างไรก็ตาม หลังจากการซ้อมรบดังกล่าวจบลง ฝ่ายจีนก็เป็นฝ่ายตอบโต้บ้างครับ เมื่อจู่ๆในตอนเช้ามืดของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์กองกำลัง พี แอล เอ ของจีนได้แจ้งว่าจะทำการซ้อมรบด้วยกระสุนจริง ที่บริเวณระหว่างน่านน้ำออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ ซึ่งโดยปกติ การซ้อมรบจะมีการแจ้งให้ทราบกันก่อนล่วงหน้า แต่ในกรณีนี้ถือว่าเป็นการแจ้งการซ้อมรบแบบกระทันหัน ก่อนการยิงจริงเพียง สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้ว่ามันจะเกิดขึ้นในน่านน้ำสากลก็ตาม การซ้อมรบด้วยกระสุนจริงดังกล่าวทำให้มีการแจ้งต่อสายการบินและเดินเรือทะเลให้ออกห่างจากบริเวณดังกล่าวราว สี่ร้อย ไมล์ หรือ สามร้อยสี่สิบ ไมล์ทะเล หรือ หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ด้านนายกรัฐมนตรีแอนโทนี อัลบาเนซี ของออสเตรเลียกล่าวครับว่า นี่คือกิจกรรมที่เกิดขึ้นในน่านน้ำที่สอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศ ไม่มีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายใดๆ ต่อทรัพย์สินของออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์ ด้านกัวจินขุน โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าวครับว่ากองบัญชาการทหารภาคใต้ของกองทัพปลดแอกประชาชนจีนได้จัดกองเรือจีนให้ทำการซ้อมรบทางทะเลอันไกลโพ้น การฝึกซ้อมครั้งนี้ดำเนินการอย่างปลอดภัยได้มาตรฐานและเป็นมืออาชีพสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องและแนวปฏิบัติระหว่างประเทศ การยิงดังกล่าวประกอบด้วยเรือรบฟริเกตไทป์ ศูนย์ห้าสี่ เอ เหงหยาง เรือลาดตระเวนไทป์ ศูนย์ห้าห้า สุนหยี เป็นหนึ่งในเรือรบที่ทันสมัยที่สุดและมีสมรรถนะสูงสุดในกองทัพจีนในปัจจุบัน และเรือส่งกำลังบำรุงเวซานหู โดยฝ่ายออสเตรเลียได้ส่งเครื่องบินลาดตระเวนแบบ พี แปด ไอ โพไซดอน คอยจับตาความเคลื่อนไหว ซึ่งท่าทีดังกล่าวเป็นการประกาศครับว่ากองกำลังทางเรือ พี แอล เอ ของจีนมีความสามารถทางทะเลที่กว้างไกลเช่นกัน สอดคล้องครับกับสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีของจีนได้ออกคำสั่งใหม่เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เกี่ยวกับการแก้ไขกฎเกณฑ์เพื่อยกระดับของกองทัพจีนให้กลายเป็นกองกำลังติดอาวุธระดับโลก โดยเน้นที่ความพร้อมรบและการเตรียมกำลังสำหรับสงคราม ท่ามกลางความขัดแย้งที่เพิ่มมากขึ้นกับสหรัฐอเมริกา และความตึงเครียดเกี่ยวกับไต้หวันและประเทศเพื่อนบ้าน สีจิ้นผิงวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นหัวหน้ากองทัพร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์จีน ซี พี ซี ที่ทรงอิทธิพลและทำเนียบประธานาธิบดี ได้ลงนามในคำสั่งเผยแพร่กฎระเบียบ สาม ฉบับ เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยภายในกองทัพ ประมวลจริยธรรม และการจัดตั้งกองทัพ สำนักข่าวซินหัวของทางการจีนรายงาน การแก้ไขระเบียบกำหนดให้ความพร้อมรบเป็นหน้าที่หลัก โดยเน้นไปที่การเตรียมพร้อมและการเข้าร่วมในสงครามเป็นหลัก รายงานระบุว่ากฎที่แก้ไขใหม่นี้ใช้ยุทธศาสตร์การบริหารของกองกำลังตามกฎหมายอย่างเต็มรูปแบบ โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมให้เกิดระเบียบมาตรฐานมากขึ้น ในการเตรียมการสงคราม การฝึก การปฏิบัติการ และการใช้ชีวิตยามสงบ การแก้ไขจรรยาบรรณทางทหารมีการปรับปรุงกฎเกณฑ์ เพื่อมอบรางวัลให้กับผู้ที่ทำผลงานดีเยี่ยม ลงโทษผู้ที่ฝ่าฝืน และปรับปรุงขั้นตอนที่เกี่ยวข้องให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น กฎแก้ไขใหม่ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนกองทัพของประเทศให้กลายเป็นกองกำลังติดอาวุธระดับโลกโดยสมบูรณ์ระเบียบว่าด้วยระเบียบภายในของกองทัพได้รับการแก้ไขเพื่อปรับปรุงการบริหารจัดการบุคลากรทางทหารในเรื่องต่างๆเช่นรูปร่างหน้าตาและการประพฤติตนของทหารการลาหยุดรวมถึงการฝึกทหารทั้งกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศ กฎเหล่านี้ประกาศใช้ในขณะที่จีนเตรียมพร้อมที่จะเผชิญความขัดแย้งที่เพิ่มมากขึ้นกับสหรัฐอเมริกาหลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ดำรงตำแหน่งโดยทรัมป์ให้คำมั่นว่าจะดำเนินนโยบายที่เด็ดขาดเพื่อควบคุมการเติบโตของปักกิ่งโดยการเก็บภาษีศุลกากรรวมไปถึงการเสริมกำลังกองกำลังติดอาวุธของสหรัฐการแพร่ขยายอิทธิพลของจีนนอกจากการอ้างสิทธิทางทะเลในทะเลจีนใต้แล้ว จีนยังขยายอิทธิพลไปสู่อาร์กติก โดยจีนเริ่มทำการสำรวจทรัพยากรร่วมกับรัสเซียในอาร์กติกซึ่งหลายชาติแสดงความกังวลว่าจีนจะไปอ้างสิทธิดินแดนที่นั่นเช่นกันครับการละลายของน้ำแข็งที่เผยให้เห็นทรัพยากรเช่นแร่ธาตุน้ำมันและก๊าซแล้วมันยังเป็นการเปิดเส้นทางใหม่จากจีนไปค้าขายยังยุโรปในปีคศสองพันสิบแปดจีนได้เผยแพร่เอกสาร White Paper ที่มีชื่อว่านโยบายอาร์กติกของจีนซึ่งอธิบายถึงนโยบายของตนในอาร์กติก การวิเคราะห์ดังกล่าวสะท้อนให้เห็นนโยบายเชิงรุกและมั่นใจของจีนที่เกี่ยวข้องกับภูมิภาคนี้ เอกสารดังกล่าวได้ระบุเป้าหมายที่ชัดเจนของปักกิ่งในพื้นที่ดังกล่าวและอธิบายถึงผลประโยชน์ของจีนโดยเชื่อมโยงกับโครงการการค้าหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือ บี อาร์ ไอ ที่กำลังเติบโตผ่านเส้นทางสายไหมขั้วโลกอาจกล่าวได้ว่าเป้าหมายของปักกิ่งคือการสร้างเส้นทางสายไหมขั้วโลกในภูมิภาคอาร์กติกนอกจากนี้จีนยังต้องการเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสภาอาร์กติกโดยการเปลี่ยนให้เป็นองค์กรระหว่างประเทศอย่างเป็นทางการโดยจีนและประเทศอื่นๆรวมถึงยุโรปมองว่าภูมิภาคนี้เป็นส่วนหนึ่งของทรัพยากรส่วนกลางของโลกแม้ว่าดินแดนของตนจะไม่ได้อยู่ใกล้เคียงกับอาร์กติกเหมือนกับห้าชาติที่ประกอบด้วยนอร์เวย์รัสเซียแคนาดาเดนมาร์กและสหรัฐอเมริกาก็ตามครับซึ่งผมจะนำเรียนเรื่องอาร์กติกในมุมมองของผมต่อไปในโอกาสหน้าครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ